พี่ ฉันมีของดีจะมาขายอ่ะพี่อยากดูไหม
ของดีอะไรเหรอ
ฉันมีพระมาขาย พระเครื่องนี้สมัยอยุธยาเลยนะ สมัยนั้นมีแต่คนในวังเท่านั้นแหละที่ได้บูชาพระเครื่องนี้ เพราะมันแพงมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริงดิพี่ ผัวของฉันน่ะเป็นช่างซ่อมเพดานเขามีโอกาสไปซ่อมเพดานในวัง เขาเห็นพระเครื่องพวกเนี้ยเขาก็เลยแอบเอาออกมา เขาเอาใส่ในกล่องข้าวเขาออกมาเลยนะ ความจริงอ่ะฉันไปขายในเมืองอ่ะมันก็ได้แต่กลัวคนเขาจะแตกตื่นเอาฉันก็เลยต้องมาขายในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้นี่ไง
เจอในเพดานเหรอ อืมก็เป็นไม่ได้นะ แล้วว่าแต่เธอจะปล่อยให้เช่าเท่าไหร่ล่ะ
พระเครื่องชิ้นนี้อ่ะ อย่างน้อยหนึ่งล้านเลยนะพี่แต่ฉันขายให้พี่แค่สองหมื่นก็พอ
สองหมื่น พูดเป็นเล่น องค์ราคาเป็นล้านเนี่ยปล่อยฉันสองหมื่นเนี่ยนะ เธอหลอกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพี่ ที่ฉันขายราคาเนี้ยเพราะฉันต้องใช้เงิน คือสามีของฉันอ่ะมันไปโดนคนในหมู่บ้านตีจนขาหักต้องเข้าโรงพยาบาล ฉันต้องซื้อรถเข็นให้มันฉันก็เลยต้องขายราคานี้
อ๋อ ช่างซ่อมเพดานที่เอาของเก่ามาขาย แล้วก็โดนชาวบ้านตีขาหักอะนะ นั่นน่ะนะสามีเธอ
ใช่เฮ้ย ไม่ใช่ ตกลงพี่จะซื้อหรือไม่ซื้อ
ให้ฉันดูก่อนแล้วกันฉันกลัวเธอหลอกฉันน่ะ ฉันบอกอะไรเธอให้นะ ลุงของฉันเนี่ย เขาเป็นเซียนพระตัวจริงเลยนะ ฉันเนี่ยติดตามศึกษาดูของพวกเนี้ย กับลุงฉันมาตั้งหลายปี ถ้าของปลอมเนี่ยแค่ดูก็รู้แล้ว
เออพี่จะซื้อหรือไม่ซื้อถ้าไม่ซื้อ ก็มาเดี๋ยวฉันไปให้คนอื่น
ไม่ให้ให้ฉันดูก่อนสิ เนี่ยถ้าแท้ เดี๋ยวฉันจะเช่า แต่ดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่ามีปัญหานะ ดูสิ ลาย ก็ไม่มีปัญหา สีเนี่ยก็ไม่มีปัญหา แต่ว่า องค์เนี้ย ไม่ใช่สมัยอยุธยานะ นี่มันสมัยสุโขทัยอายุเจ็ดร้อยกว่าปีเลยนะ
โอ้ สมัยสุโขทัย จริงเหรอพี่
จริงสิ จากประสบการณ์ที่ฉันอยู่กับลุงฉันมาเนี่ย สมัยสุโขทัยชัวร์
โอ้ ฉันซื้อมาแค่สามร้อย ราคาแพงขนาดนี้เลยเหรอ เออ <laughs> พี่ พี่โอนเงินให้ฉันก่อนนะ
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันตัดสินใจจะเช่าแล้วนะ
พี่ฉันขอโทษด้วยนะพอดีฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าที่บ้านฉันไม่ขาดเงินแล้วอะ ฉันไม่ขายแล้วอะ
เธอนี่ค้าขายไม่ซื่อสัตย์เลยนะ
พี่แล้วที่บอกว่าพระชิ้นนี้สมัยสุโขทัยพี่แน่ใจจริงๆเหรอ
แน่ใจสิ ถ้าเธอไม่เชื่อนะ เอาไปให้ลุงหนุ่มเนี่ยพิสูจน์ดูได้เลยนะว่าเป็นสมัยสุโขทัยหรืออยุธยา ลุงของฉันน่ะเขาเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
เออ พี่แล้ว ลุงเขาอยู่ตรงไหนเหรอ
นั่นน่ะเดินตรงไปอีกสามล้อก็เจอแล้ว
เออ <laughs> งั้นขอบคุณนะจ๊ะ ลุงจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
ดี
ใช่ลุงหนุ่มไหมจ๊ะ
ใช่ มีอะไรเหรอ
คือ ฉันมีพระองค์หนึ่งอยากให้ลุงช่วยดูหน่อยจ้ะ
อืม ค่าดูห้าพัน
ห้าพันเลยเหรอจ๊ะ
จะดูไม่ดู
ลุงจ๊ะใช่ของอ่าสมัยอยุธยาหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้โหเอาซะเหมือนเลย อยุธยงอยุธยาอะไรเนี่ย นี่มันพระปลอม เนี่ยถ้าไปขายตามตลาดนั้นน่ะ ได้สามร้อย จะปล่อยป่ะ
สามร้อยบาทเนี่ยนะ พี่จ๊ะ
อ้าว นี่เธออีกแล้วเหรอ ว่าแต่ไปหาลุงฉันมาหรือยังเนี่ย สรุปแล้วเนี่ย ของแท้หรือของปลอม
<laughs> ของแท้สิจ๊ะพี่ เนี่ยถ้าพี่เอานะ ฉันยอมขาดทุนให้พี่เลย ให้พี่แค่สองหมื่นพอ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เช่าแล้ว
เออ เอาเถอะนะพี่นะ ช่วยฉันหน่อยนะนะ
ค้าขายไม่ซื่อสัตย์อย่างเธอเนี่ย ไม่เอา ไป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 
นะพี่นะ
ไป ไม่เอาแล้ว
โอ้โห แท้ทุกใบแท้ทุกใบ
ลุงเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง ก็เป็นแบบนี้ไงอ่ะไปหนึ่งสอง อันนี้คนละครึ่ง ไปหาข้าวกินกันดีกว่า
กำลังหิวอยู่พอดีเลยลุงไป
ไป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 
ยอดเลย
สา ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าว พี่ฟู่อาซอ มาได้ไงคะ มาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปคุยกันในบ้านก่อน
เออสา พี่ว่าตรงนี้อ่ะร่มดีอ่ะ เราคุยกันตรงนี้ดีกว่า เออแล้วน้องเขยไม่อยู่บ้านเหรอ
อยู่ค่ะ พี่แม็กเขาเข้าไปเอาน้ำ
อ๋อเออมาพอดี
พี่เขย พี่สะใภ้สวัสดีครับ อ่ะคุณ
เออที่พี่มาวันนี้อ่ะ พี่มีเรื่องตั้งใจจะมาปรึกษาน้องน่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือตอนเนี้ย แม่แบ่งมรดกให้พี่ฟู่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นบ้านสองหลังในเมืองอะ
เรื่องนี้หนูรู้แล้วค่ะ แม่บอกหนูแล้ว
แต่ดูสา เหมือนมีเรื่องไม่สบายใจนะ
หนูยินดีกับพี่ด้วยนะคะ ที่แม่ยกมรดกให้พี่ หนูไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจค่ะ
เออ
พี่เขยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่เขยกับพี่สะใภ้นั่งก่อนนะครับ
เออ แล้วแม่แบ่งอะไรให้เธอสองคนบ้างล่ะ
แม่ให้เงินหนูมาห้าแสนค่ะ แต่แม่บอกว่าให้หนูเอาเงินเนี้ยไปต่อเติมบ้านสองหลังให้พี่ เพราะว่าพี่แม็กเขารับเหมาต่อเติมอยู่แล้ว
พี่ไม่ได้หมายถึงเรื่องเงิน หมายถึงที่ดินหรือว่าทรัพย์สินอื่นๆน่ะ
แม่บอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานออกไปแล้วก็เหมือนน้ำที่สาดออกนอกบ้าน แม่ก็เลยไม่ได้แบ่งสมบัติให้หนูค่ะ
อืม แล้วเงินห้าแสนเนี่ย มันก็ไม่พอต่อเติมบ้านสองหลังอยู่ดีอ่ะ
หนูรู้ค่ะพี่ฟู่ แต่พี่ก็รู้นี่คะว่าฐานะหนูกับพี่แม็กไม่ค่อยดี พี่แม็กเขารายได้ก็น้อย เงินเก็บเราสองคนก็แทบจะไม่มีเลย
อืม ในถุงนี้มีเงินอยู่ห้าแสน เธอสองคนอ่ะ เอาไปต่อเติมบ้านของพวกเธอนะ
แต่บ้านของเราสองคนก็ยังอยู่ได้นี่คะ ไม่จำเป็นต้องต่อเติมอะไร พี่เอาเงินกลับไปเถอะค่ะ
พี่ฟูไม่ได้หมายถึงบ้านหลังนี้ แต่หมายถึงบ้านหลังใหม่ในเมืองน่ะ
บ้านหลังใหม่ แต่หนูไม่มีบ้านหลังใหม่ในเมืองนี่คะ
ก็พี่อ่ะได้บ้านมาสองหลัง หลังนึงอ่ะพี่ยกให้เธอ ในโฉนดเนี่ยก็เขียนเป็นชื่อเธอแล้วนะ เธอรับไว้สิ
หนูรับไว้ไม่ได้หรอกนะคะพี่ฟู่ แม่บอกว่าห้ามแย่งสมบัติกับพี่ชาย
รับไว้เถอะ แม่ยกบ้านให้พี่ฟู่แล้ว ส่วนพี่ฟู่จะยกให้ใคร มันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ฟู่
หนูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะอาซอ
สา น้องไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะคุยกับแม่เอง พี่รู้แม่ของเราอ่ะเป็นหัวโบราณ รักลูกชายมากกว่ารักลูกสาว ตั้งแต่เล็กจนโต ไม่ว่าอะไรดีๆ แม่ก็จะให้พี่ตลอด ส่วนงานบ้านก็ต้องให้น้องเป็นคนทำ พี่ยังจำได้ตอนเรียนม.ต้น น้องต้องลาออกจากโรงเรียน เพื่อไปทำงานหาเงินส่งให้ที่บ้าน ตอนนี้ฐานะพี่ดีแล้ว พี่จะไม่ยอมให้น้องต้องลำบากอีก เพราะน้องอ่ะเป็นน้องสาวคนเดียวของพี่
หนูขอบคุณพี่ฟูมากเลยนะคะ ไปค่ะ เข้าไปกินข้าวด้วยกันก่อน
ระวังนะครับ
รปภ รปภ
เดี๋ยวก่อนครับ แหวนนี้ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ ผมเก็บได้ที่หน้าห้องน้ำอะครับ
ช่วงนี้เนี่ย คุณทำงานไม่ค่อยเข้าตาผมเลยนะ คุณอยากจะลาเหรอ อืม ได้ งั้น ผมให้คุณลายาวเลยดีไหม
อย่านะคะ ก็ได้ค่ะ
นี่โน่ ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเทาที่ยืนอยู่ข้างนอก มันเป็นใครเหรอ
อ๋อ เขาชื่อว่าคุณฟู่ครับ
เออ คุณลูกค้าคะ นี่ลูกสาวฉันเองค่ะ พอดีว่าช่วงนี้แกปิดเทอมไม่มีคนดูแล ฉันก็เลยพามาทำงานด้วยค่ะ
ลุงคะ หนูแค่มาทำความสะอาดช่วยแม่ค่ะ หนูจะไม่แตะต้องของของลุงเลยนะคะ
เออ คุณลูกค้าคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่สะดวก ฉันให้ลูกไปรอข้างนอกก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ทำงานไปเถอะ
นี่พี่โน่ รีสอร์ทหลังที่หกอะจะเปลี่ยนผ้าปูอีกแล้ว ฉันไม่อยากทำเลยอะ
เธอนี่มันโง่จริงๆเลย ใกล้ซีมันจัดการสิ ซีอะมันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว กลัวตกงานจะตาย ใช้ใช้มันไปเถอะ ยังไงมันก็ไม่กล้าปฏิเสธแกหรอก
นี่ซี รีสอร์ทหลังที่หกอะ ต้องการจะเปลี่ยนผ้าปู เธอช่วยไปเปลี่ยนให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แม่บ้านสิ อาทิตย์เนี้ย อย่าลืมมาเข้าเวรด้วยล่ะ
เอ่อ ผู้จัดการคะ ตารางงานผิดหรือเปล่าคะ อาทิตย์ที่แล้วฉันทำงานยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ อีกอย่างอาทิตย์เนี้ย ฉันรับปากกับลูกไว้แล้วค่ะว่าจะพาลูกไปสวนสนุก
นี่แม่บ้านสี ช่วงนี้เนี่ย คุณทำงานไม่ค่อยเข้าตาผมเลยนะ คุณอยากจะลาเหรอ อืม ได้ งั้น ผมให้คุณลายาวเลยดีไหม
อย่านะคะ ก็ได้ค่ะ ฉันเข้าเวรเองก็ได้
ต้องแบบนี้สิ <sighs> ดูคุณสิ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มาทำงานก็ต้องพาลูกสาวมาทำด้วย นี่คุณลองคิดดูนะสิ ถ้าคุณไปทำงานที่อื่น ไม่มีใครเขาให้คุณพาลูกสาวไปทำด้วยหรอก แต่ที่เนี่ย ผมอนุญาตให้คุณพาลูกสาวมาทำด้วย เพราะฉะนั้น เวลาผมสั่งอะไรคุณ ช่วยทำตามด้วยแล้วกัน แล้วก็ทำให้มันดีด้วยนะ
ต้องขอโทษนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ
พาลูกสาวแกเนี่ย มาทำความสะอาดห้องของฉัน แล้วมาขโมยแหวนฉัน ถ้าลูกสาวแกไม่ได้เอาไป แหวนฉันมันเดินเองได้หรือไง ดูจากสภาพพวกแกแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อย
ไม่น่าสอนลูกขโมยของเหมือนกันเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
แม่คะ หนูไม่ได้เอาแหวนไปจริงๆนะคะ
คุณลูกค้าคะ น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน ยังไงเดี๋ยวฉันไปหาดูให้อีกทีนะคะ
คนอย่างพวกแกเนี่ย ฉันเห็นมาเยอะแล้ว ให้ลูกไปขอทานบ้าง ให้ลูกไปขโมยของบ้าง ผู้จัดการอยู่ไหน คนอย่างแก มันสมควรโดนไล่ออก
พี่คะ เป็นความผิดหนูเอง อย่าให้ผู้จัดการมาไล่แม่หนูออกเลยนะคะ หนูไม่ได้เอาแหวนไปจริงๆค่ะ
แกรู้ไหม ว่าแหวนของฉันมันราคาเท่าไหร่ คนอย่างแกเนี่ยเป็นแม่บ้าน ทำงานทั้งปี ชดใช้ยังไม่พอเลย ผู้จัดการผู้จัดการอยู่ไหน
เกิดอะไรขึ้นหรอครับคุณลูกค้า
รีสอร์ทนี้ ให้ลูกค้ามาพัก หรือให้พนักงานพาลูกมาขโมยของกันแน่ เด็กคนนี้ค่ะ มันเอาแหวนของฉันไป แล้วพวกแกจะรับผิดชอบยังไง
เออ ทางเราต้องขอโทษด้วยนะครับ เป็นความผิดของทางเราเอง แม่บ้านสี่ รีบคืนแหวนไปให้ลูกค้าเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการคะ ลูกฉันไม่ได้ขโมยนะคะ
แกเป็นแม่บ้าน แกเข้าห้องลูกค้าได้ทุกห้อง ถ้าแกไม่ได้เอาไปเนี่ยแล้วใครเอาไป เอาแหวนของฉันคืนมา
คุณลูกค้าคะ ทางรีสอร์ทเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิด ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่เชื่อคุณลูกค้าไปขอดูได้นะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ขโมยของไปยังไม่รู้จักยอมรับอีก หรือไม่ เธอก็ชดใช้เงินให้กับลูกค้าไป
แต่คุณผู้จัดการคะ ฉันไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะ ถ้างั้น ฉันขอไปหาอีกทีได้ไหม
เธอนี่มันยังไง เธอยังไม่ยอมรับอีกเหรอ รีสอร์ทเราอะ ไม่ต้องการพนักงานแบบเธอ รปภ รปภ
เดี๋ยวก่อนครับ แหวนนี้ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ ผมเก็บได้ที่หน้าห้องน้ำครับ
ทำของหายเอง และมาโทษเด็ก
ใช่ ผู้หญิงคนนี้ ทำไมทำแบบนี้เนาะ
ก็ฉันเห็นไอ้แม่บ้าน พาลูกสาวมาทำงานด้วย ดูก็รู้ว่าไม่มีเงิน แบบเนี้ยมันน่าสงสัยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ถึงฉันจะจน แต่ว่าฉันเนี่ยไม่เคยคิดที่จะขโมยของคนอื่นนะคะ
ครั้งนี้ไม่ขโมย ครั้งต่อไป ถ้าเห็นของมีค่ากว่า แกอาจจะขโมยก็ได้ ผู้จัดการคะ คนแบบนี้เนี่ย สมควรโดนไล่ออกค่ะ
ครับ
แม่บ้านสี่ เดี๋ยวคุณไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่เลยนะ แล้วพรุ่งนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานอีกแล้ว
ตลกดีนะครับ แหวนของคุณลูกค้าท่านนี้ทำหายเอง แต่กลับไปใส่ร้ายป้ายสีแม่บ้าน ไม่เพียงไม่ขอโทษเขา แต่กลับจะไล่เขาออก แบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอครับ
ก็ลูกค้าคือพระเจ้า เราทำงานบริการ เราก็ต้องบริการลูกค้าสิ
คุณผู้จัดการครับ งานบริการที่ดีเนี่ย ไม่ใช่การใส่ร้ายป้ายสีผู้บริสุทธิ์นะครับ ผมว่าตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย มันไม่เหมาะกับคุณเลย เหมาะกับแม่บ้านท่านนี้มากกว่า
สมองคุณมีปัญหาหรือเปล่า คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงได้กล้ามาสั่งสอนผม
คุณก็ลองไปเช็คที่เคาน์เตอร์เช็คอินดูสิครับ ว่าผมเป็นใคร
ได้ งั้นรออยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเชิญที่เคาน์เตอร์เลยครับ
นี่โน่ ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเทาที่ยืนอยู่ข้างนอกมันเป็นใครหรอ
สักครู่นะครับ อ๋อ เขาชื่อว่าคุณฟู่ครับ เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของชาพูลินรีสอร์ท
คนส่วนใหญ่เดี๋ยวก่อนครับ เออ ที่แท้ คุณก็คือคุณฟู่หุ้นส่วนใหญ่ของรีสอร์ทนี้นี่เอง ทำไมไม่เห็นมีใครแจ้งผมก่อนเลยครับ ว่าคุณฟู่จะเข้ามาที่นี่
ถ้าแจ้งคุณก่อนเนี่ย ผมก็ไม่เห็นวิธีการจัดการงานห่วยแตกที่สุดของคุณไง คุณเป็นถึงผู้จัดการรีสอร์ท แต่กลับไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วแก้ปัญหา แต่กลับไล่ลูกน้องตัวเองออกอย่างไม่เป็นธรรม ผมว่าตำแหน่งนี้เนี่ย มันไม่เหมาะกับคุณเลย
อย่านะครับคุณฟู่ ปกติ ผมก็ไม่ได้จัดการปัญหาแบบนี้นะครับ
แล้วคุณจัดการแบบไหนล่ะ ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย ผมว่าเหมาะกับแม่บ้านท่านนี้มากกว่า ต่อไปเนี่ย แม่บ้านคนนี้ เขาจะไปเป็นผู้จัดการที่นี่ เป็นหัวหน้าของคุณ
ไม่นะครับคุณฟู่
ฉันจะทำได้เหรอคะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ยังทำได้เลย อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอก